รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราจะมีเรื่องราวของสาระดีๆนำเสนอท่านตลอดทั้งรายการเช่นเคยครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงแรกของรายการครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงของธรรมอุทัยครับเราก็จะมาฟังแล้วก็รับรู้เรื่องราวธรรมะดีๆจากท่านพระอาจารย์กันครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ ขณะนี้ปีเก่า ก็กำลังจะผ่านพ้นไปคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะผ่านพ้นไป ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะเหยียบย่างเข้ามา ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ให้หัวระลึกนึกถึงว่า ในช่วง ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ เราได้ทำอะไรให้เป็นสาระ เป็นประโยชน์เป็นแก่นสารแก่ชีวิตของเราบ้างแก่สังคมแก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่พระศาสนาบ้าง เนี่ยให้เราย้อนย้อนระลึกนึกถึงอย่างนี้เพราะว่าวันเวลาที่ล่วงวันผ่านไปนั้น ไม่ได้ผ่านไปโดย ไร้ประโยชน์จะกลืนกินชีวิต ของมนุษย์และสัตว์โลก ทุกขณะทุกเวลาทุกขณะจิตทุกลมหายใจชีวิตของเราต้องถูกพญามัจจุราช ยื้อยุดฉุดไปหรือว่า การเวลากินเราตัวเราไปทุกขณะจิตทุกย่างก้าวทุกลมหายใจฉะนั้นให้เราระลึกนึกถึงว่าการเวลาผ่านไปเราได้ทำอะไรเป็นประโยชน์บ้างถ้าหากว่าระลึกนึกได้แล้วมีสติย้อนระลึกนึกได้ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรให้ไว้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาแล้ว ก็วันปีใหม่ เรายังมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันอีกแต่โดยเฉพาะก่อนจะสิ้นปีเนี่ยนะให้เราท่านทั้งหลาย สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเอาไว้ด้วยการสงเคราะห์อนุเคราะห์เพื่อนบ้าน หรือว่า ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือ นะสร้างกุศลพระบุญ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะวันเวลาผ่านไปกลืนกินชีวิตเราไปทุกวัน นะปีใหม่ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย จง ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันตั้งแต่ต้นปีเพื่อจะได้เป็นบารมี สนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตของเราท่านทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญจะทำอะไรจะได้ ไม่มีอุปสรรค จะได้ ทำอะไรเจริญรุ่งเรืองนะเนี่ยบุญกุศลจะสนับสนุนเขาเรียกบุญต้นทุนจะสนับสนุนเราตลอดกาลตลอดเวลา ฉะนั้น ก็ในท้ายที่สุดนี้หลวงตา ก็วันวันที่ หนึ่งนะสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งธันวาวัดหัวกระบือก็จะมี พิธีสวดมนต์ข้ามปีนะการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนมาร่วม พิธีเจริญพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาเรียกสวดมนต์ข้ามปีสร้างความดีปีเก่า เข้าดาวปีใหม่นะให้เป็นบารมีต่อเนื่องฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย มีโอกาสมีเวลาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาสวดมนต์ข้ามปีกันณวัดหัวกระบือแห่งนี้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ ขอจงมารวมเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย ส่งผลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ ขอเจริญพร
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
คุณผู้ชมครับรายการดูดีมีธรรมของเราได้ดำเนินมาจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้วนะครับอย่าลืมว่าช่วงท้ายยังมีเรื่องราวของสาระธรรมนะครับให้ติดตามชมกันด้วยวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โบราณท่านกล่าวไว้ว่า เออเป็นเป็น ปริศนาธรรมว่า พญายักษ์ตนหนึ่งนา มีตาสองตา มีปากสิบสองปาก มีควันอยู่ไม่มาก ปากละสามสิบซี่ กลืนกินสัตว์ทั่วปฐพี พญายักษ์ตนนี้คือใคร แล้วท่านก็เฉลยว่า นี่คือหมายถึงวันเดือนปีที่กลืนกินชีวิตมนุษย์สัตว์ ตาสองตานั่นก็หมายถึงว่า จะมีเดือนหนึ่งมีทั้งข้างขึ้นและข้างแรม นะมีขึ้นและแรมเรียกว่าสองตา มีปากสิบสองปากปีหนึ่งจะมีสิบสองเดือน นะมีมีสิบสองเดือน นั่นก็เนี่ยเป็นปริศนาธรรมปีมีสิบสองเดือนมีปากสิบสองปาก มีควันไม่มาก ปากละสามสิบซี่ กลืนกินสัตว์ทั่วปฐพี พญายักษ์ตนนี้ ก็คือ วันเดือนปีที่กลืนกินชีวิตเราท่านทั้งหลายหมดไปทุกวันทุกวันทุกวันฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จงมีสติตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ระลึกนึกอยู่เสมอว่าเราท่านทั้งหลาย หายใจเข้าได้แล้วหายใจออกไม่ได้เมื่อนั้นชีวิตก็ สิ้นไป นี่เขาเรียกว่าพญาพญายักษ์เนี่ยจะกลืนกินชีวิตเราตลอดกาลตลอดเวลาเรื่องพญามัจจุราชจะกลืนกินชีวิตเราตลอดเวลา เราท่านทั้งหลายก็จงตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเอาไว้ ก็จะเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นจะติดตามเราไปได้ทุกขณะจิตทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ล่วงลับดับชีพไปแล้วก็จะนำเราสู่สุคติโลกสวรรค์ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ จงตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทมีสติสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอแล้วชีวิตของเราก็ จะไม่ไร้ค่าไม่ไร้ราคาเป็นชีวิตที่ สมบูรณ์พูนสุข ตลอดกาลตลอดเวลา เมื่อล่วงลับดับชีพแล้วก็จะมีอนุสรณ์สถานหรือบุญกุศลให้คนรุ่นหลังได้ระลึกนึกถึงเรา อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายต้อง ระลึกนึกไว้เสมอก็ขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม